กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้นะคะเรามาพบกันที่ช่องยับแน่ Official อีกเช่นเคยนะจ๊ะโอเควันนี้เรามาจัดงบกันที่50 บาทวันนี้ทุน ตามมีตามเกิดเนาะทุกคนครับ ก็โอเคเราจัด bet ที่เป็น1 บาทสาวทำสาวใจวันนี้เรามาลุยกันเลยนะจ๊ะทุกคนจ้ะเดี๋ยวขอ เริ่มกดเองก่อนแล้วค่อยมาลุย auto หมุนนะจ๊ะ หน้าคิวมาสวยเลยจ้ะ ใครที่ผ่านมาแล้วนะครับก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกับช่องเราด้วยนะจ๊ะสำหรับเตือนคลิปนี้นะครับเราก็สร้างมาเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคนครับก็ น้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่า18 ปีช่องเราไม่แนะนำให้ทำตามอย่างแน่นอนเด้อ วันนี้จะขอพูดหน่อยนะทุกคน ว่านี่จะไม่สบายวันนี้นะจ๊ะจ๊ะ อ๋อไหลมาเรื่อยๆกันก่อนนะจ๊ะโอ้โหแถวแรกแตกมาหน้า10ลงมากันสักที สวยเลยจ้ะพี่จ๋า ไหลมาเรื่อยๆกันก่อนนะครับ เลยสวยเลย โอ้โหหน้าเขียวมาหน้ามองลงมาจะเป็นที่นบัดนาว สวยเลยดอกนี้ที่โอ้โห252เข้ามาเลยจ้ะ วันนี้ขอเล่นเบ็ด1 บาทเรื่อยๆกันเลยนะทุกคน ดอกนี้เจอไปจุกเลย สุดๆ จะไปดอกนี้สุดๆ ต่อไปที่เรา super mega ที่280 บาท 80 สตางค์นะครับทุกคนครับปะ โอ้โห จอยเกิน สวยเคลงมาแล้ว ไปกันเรื่อยๆกันก่อนนะคะทุกคนครับ เดี๋ยวขอปรับประตูหมุนสักแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนครับปะ สัก50หมุน มาเรื่อยๆกันแล้วนะจ๊ะ สวยเลยจ้ะ โอ้โหเรามาดอกนี้ แต่ไปถึงเราก็จะ25 บาท 30 สตางค์นะครับทุกคนครับอ่ะ โอ้โห สวยเลย ไหลมายาวๆเลยนะคะทุกคนครับ หน้าฟ้าสวย โอ้โหยังไม่ลงมาเลย จัดมา สวยเลยที่213สวยเลยจ้ะพี่จ๋า สวยเลยจ้ะพี่จ๋า จะไปที่เงินรางวัลซุปเปอร์เมกะที่287บาท70 สตางค์ครับทุกคนครับ สวย มาหน้าเขียว จะไปที่7บาท55 สตางค์ครับทุกคนครับ อาเจ ลงมาอีก สวยเลย ลงมาอีกรอบนี้ สวยเลยหวานเจี๊ยบ13 บาท ในมาหน้าเขียวโอ้โห7 บาท เรามาดูเงินรางวัลก้อนโตเราก่อนนะจ๊ะ ต่อไปที่20 บาท 70 สตางค์ครับทุกคนครับดอกนี้33หมุนสุดท้าย ไปมากันยาวๆเลยนะครับทุกคนครับไป สวย10มา หน้าเคมาไหลเรื่อยเลย เขียวด้านบน20หมุนสุดท้ายนี้ มา โอ้โห ข้างบนมานะเอลงมาลงมาลงมาโอ้โหยังไม่เข้ามาเลยนะครับทุกคนครับ ตีดอกนี้10เค หน้าเขียวจัดมาสวยเลยครับทุกคนจ๋า ยังไง <coughs> ยังไงอะ free game ลงมาเลยโอ้โห free game เข้ามาแล้ว สวยแรงเลยจ้ะสวยแรงเลยจ้ะ มาค่ะทุกคนครับ free game 10หมุนแรก โอ้โหไม่สบายเสียงก็ค่อนข้างที่แบบ หายนะทุกคน10มองลงมา <coughs> โอ้โหสวยเลยคุณ6ดอกนี้6หมุนสุดท้ายนะครับทุกคนจ๋า6หมุนสุดท้ายนี้129 บาท คูณ14โอ้โหมาดูเงินรางวัลรวมเรากันเถอะครับทุกคนค่ะ สวยแรงเลย ต่อไปที่เงินรางวัล super mega ที่142 บาท 20 สตางค์นะจ๊ะทุกคนจ๋า อ๋อหน้าเคมาสวยแล้ว มา เขียว สิ่งนี้คูณ20คูณ20จัดมา ดูเงินรางวัลรวมแล้วกันเถอะครับทุกคนครับ จัดไปที่182 บาท 50 สตางค์นะจ๊ะ สวย แต่เดี๋ยวโอ้โหดอกนี้มา งามดี รางวัลก็โตเข้าอีกดอกนี้ จะเป็นเงินรางวัลก็ตก206 26 บาท 10 สตางค์ค่ะทุกคนครับ4หมวดสุดท้ายนี้มา4หมวดสุดท้ายนี้มาเลย มาดอกนี้เรามาลุยกันอีกเลยค่ะทุกคนครับ สวยๆ โอเค ไหลมาอย่างกับน้ำเลยทุกคนดอกนี้หน้าพาสวยเลยโอ้โห216 บาท โอ้โหแรงเลย แรงเลย แรงเลย ปังสุดๆ จะไปถึงอร่อยซุปเปอร์เมกะที่238 บาท 25 สตางค์นะคะทุกคนครับ อ่ะโอเคเป็นไงกันบ้างคะทุกคนครับวันนี้ก็คือเรามาเจอกับสาวทำโอ้โหปังสุดๆไปเลยจากทุน50โอ้โหยอดพุ่งมาอย่างกับพันแต่รัวแต่โหดมากเลยทุกคนครับเอาโอเควันนี้ก็เราก็ขอจบคลิปแล้วเพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเรามีกิจกรรมดีๆใหม่ๆเจอกันอย่างแน่นอนครับโอเควันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับบ๊ายบาย